เดอะช็อคย้อนยุค
ตอนนี้ผมติดต่อคุณแวรี่ได้เรียบร้อยนะครับเป็นน้องที่จัดรายการอยู่ที่ลูกทุ่งอินเตอร์ 94.5 สวัสดีครับแวรี่
สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
นะครับเพิ่งมีโอกาสได้คุยกันนะแวรี่นะ
ค่ะ จ้า
ครับแวรี่จัดอยู่ที่ลูกทุ่งอินเตอร์ 94.5 วันไหนครับ
94.5 วันเสาร์ค่ะ 3โมงเย็นถึง6โมงเย็นจัดกับพี่อู๊ดเป็นต่อ
วันเสาร์กี่โมง เอาใจพี่อุ้ยเป็นต่ออ่ะฮะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็วันอาทิตย์จัดตอน2ทุ่มถึง4ทุ่มกับพี่ปุ้ยตี 10จ้า
อ๋อพี่ปุ้ยก็จัดด้วย
ใช่แล้ววันเสาร์อาทิตย์นี้เป็นอะไรที่เซเลบจัดเยอะมาก
เออ โอ้น่ารักมากแล้วก็น่ารักทั้งคู่เลยนะพี่อุ๊ดเป็นต่อก็น่ารักพี่ปุ้ยก็น่ารัก
ถูกค่ะ ถูกค่ะพี่ป๋องก็น่ารักนี่
นะครับ ว้ายขอบคุณค่ะ <laughs> นะครับแวรี่เห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอกับตัวที่จังหวัดราชบุรีเรื่องของทางผีผ่าน
<laughs> ค่ะ โอ้เจอใช่ ถูกค่ะ
เหตุการณ์นี้กี่ปีแล้วครับ
อุ๊ยตายแล้วถ้าย้อนเหรอ
อืม
ไม่นานค่ะไม่นานไม่ถึง2
ครับ
ปีไม่ถึงสอง
อ่า อ่าฮะแล้วตอนนั้นทำไมต้องผ่านไปเส้นนั้นนะครับ
อืม ตอนนั้นเป็นช่วงอยู่ปีสี่
อืม
ต้องทำคล้ายๆว่าทำมิวสิกวิดีโอส่งอาจารย์ค่ะก็เลยต้องขับรถไปถ่ายกันเองก็เลือกที่จะไปราชบุรีเพราะว่าเราจะไปวัด
ครับ อืม อืม
เป็นวัดไม่บอกชื่อวัดเนอะมันจะน่าเกลียดมาก
ครับ
เป็นวัดที่เขาจะมีวิวสวยมากค่ะแต่ว่าที่ที่เราจะไปถ่ายเนี่ยเป็นหน้าผาและมีป่าช้าอยู่ตรงนั้น
อืม อืม อืม
ตรงนั้นเราไม่ได้แบบแคร์อะไรอะค่ะแต่ตอนที่เราขับรถไปเนี่ยจากกรุงเทพไปราชบุรีเนี่ย
ครับ อืม
เราไปตอนกลางคืนเพราะตอนนั้นคือเราต้องเรียนก่อนเลิก5
อืม
โมงเย็นแล้วก็กินข้าวอะไรเสร็จทุ่มหนึ่งแล้วถึงออก
ครับ อืม
ก็เล่นเล่นวัยรุ่นนะคะไม่ได้ขับเร็วมากคือขับไปเล่นแวะซื้อนู่นซื้อนี่
อืม
ไปถึงราชบุรีช่วงประมาณ3 ทุ่ม
อืม
ก็เข้าซอยเป็นซอย แคบๆอะนะคะเข้าไปเจอร้านขายคือเราจะไปวัดเนี่ยเราไปไม่ถูกคือเราไม่ได้รู้เส้นทางอะไรมากมาย
ครับ อืม
ก็เข้าไปลึกแล้วไม่มีวัดสักที
อืม ครับ
ก็เลยแวะถามร้านขายของชำข้างทางก็เป็นคุณลุงอะนะคะเขาก็ใจดีเขาก็พูดมาว่าเนี่ยเดี๋ยวตรงไปเนี่ย
อืม อืม
เออแต่เขาหน้าเขาจะวิตกมากเลยนะแต่เขาไม่กล้าถามเราว่าเราจะไปทำไมเขาก็บอกเราว่าเดี๋ยวเจอทางแยกแต่จำไว้นะว่าทางแยกจะเขียนว่าทางแยกเนี่ยจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ต้องเลี้ยวขวาเท่านั้น
อืมอืม ครับ อืม อืม อืม
จะเป็นยังไงก็ให้เลี้ยวขวาเขาพูดกับเราอย่างนี้
ครับ
เออหนูก็ทำไมล่ะคะถ้าเจอหนูก็กวนกวนไงกวนเขานิดนึงอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าเราเป็นคนปากเร็วอะ
อืม อืมอืม ครับ
ต้องเลี้ยวขวาเหรอเลี้ยวซ้ายไม่ได้เหรอคะเพราะว่าเคยได้ยินข่าวว่า
อืม
ให้เลี้ยวซ้าย
ครับ
เคยได้ยินข่าวให้เลี้ยวซ้ายอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้าจะถามเนี่ยก็ให้ทำที่เขาบอกไม่ทำตามที่เขาบอก
อืมอืม อืม
แล้วเขาก็เข้าบ้านไปเลยเราก็อุ้ยเราก็หัวเราะอะไรเงี้ยขำว่าเรากวนได้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เออ เออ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 
พอขึ้นรถไปเสร็จปั๊บ
ครับ
ก็ขับอุ๊ยพี่ป๋องไกลมาก
เหรอฮะ
ขับประมาณอุ้ยเกือบประมาณเกือบชั่วโมงแล้วว่า
อุ้ยอืม
จนเจอแยกแล้วป้ายเนี่ยมันเขียนว่าไปวัดให้เลี้ยวซ้าย
อืม ครับ
คือด้วยความที่ว่ามันนานแล้วเราเมาส์กันกระจายไปหมดเลย
อืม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 
เลยไม่เลยลืมไปเลยไงคะว่าเขาให้เลี้ยวขวาหรือซ้าย
ครับ ถูกต้องใช่
ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยตกลงเขาให้เลี้ยวขวาหรือซ้ายอะไรเงี้ยเพื่อนก็เอ้ยก็ไปตามป้ายสิเขาก็ให้เขียนอยู่ว่าตามป้าย
อา เออเออเออ
เราจะไปยังไงก็ไป เลี้ยวซ้ายเลย
เออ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 
คราวนี้หนักเลยพี่ป๋อง
อืม
พอเลี้ยวซ้ายไปไม่มีไฟ
ครับ
ไม่มีไฟเป็นทางที่มืดมากแล้วข้างทางมันเป็นน้ำอ่ะคือเราเข้าไปแล้วเรากลับรถไม่ได้เลยนะ
อืม อือฮึ ครับ
เข้าไปแล้วเนี่ย ตรงอย่างเดียวเลยพี่จะถอยก็ถอยไม่ได้เพราะว่าเราเข้าไปลึกมาก
อืม อือฮึ
ตอนนั้นก็เริ่มเปิดเพลงเริ่มอะไรเปิดเพลงเปิดอะไรฟังอะไรเงี้ย
เออเออ ถามจริงๆตอนนั้นมีความรู้สึกว่ากลัวบ้างยัง
อุ้ยตอนนั้นไม่เชื่อเลย ตอนนั้นคือความสนุกมันแบบวัยรุ่นน่ะ
อืม อืมอืมอืม
ได้อยู่กับเพื่อนสนุกมาก
ครับ เออ
ก็ขับไปอุ้ยพูดแล้วขนลุกพี่ป๋อง
อืมอืมอืม
ก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วไม่เห็นเลยพี่นอกจากแม่น้ำข้างทาง
เหรอไม่มีคนไม่มีรถไม่มีอะไรเลย
ไม่เห็นเลย ไม่มีอะไรเลยจนแบบ
เออ
คือเราอุตส่าห์จะไม่พูดให้เพื่อนกลัวนะแต่ด้วยความที่ว่าเราปากเร็วไงแล้วก็ถามว่าเฮ้ย
อืม
หนูใช้คำหยาบได้ไหมคือภาษาเพื่อนอ่ะเฮ้ยมึงมันไกลไปแล้วนะเว้ย
ได้ อืม อืม
เออเรากลับรถดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าอีโง่มึงจะกลับรถได้ยังไงมึงดูสิเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
ก็เลยเออว่ะมันกลับไม่ได้นี่ว่ะคือต้องถอยอย่างเดียวว่าเรามาชั่วโมงกว่าแล้วว่ะพี่ป๋องเราจะถอยทำไม
อืม ครับ เออ
ก็ไปต่อพี่ป๋องเชื่อไหมว่าเป็นกลุ่มที่คุยเก่งมากจนไม่มีเรื่องจะคุยแล้วอะ
อืม ครับ
มันลึกมากจนใช้เวลาขับไปเนี่ยเกือบ2
เหรอ
ชั่วโมง
โอ้โฮ
เกือบ2 ชั่วโมงที่ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากน้ำข้างทางอะค่ะ
เดี๋ยวนะโอ้โฮ นี่มันจะทะลุไปไหนเนี่ย
ใช่มันจะออกต่างจังหวัดอยู่แล้วคือเราคิดว่า
เออๆ เออ
มันไกลเกินไปหรือเปล่าที่ 2 ชั่วโมงมันคือรถไม่ติดเลยนะพี่
เออ ครับ อืมๆๆ
ไม่มีรถไม่มีคือคิดตอนนั้นคิดอย่างเดียวคือที่หนูกลัวไม่ได้กลัวผีนะหนูกลัวรถสวน
ครับ อ้อกลัวโจร อืมอืมๆๆ
กลัวรถสวนแล้วเราไม่รู้เราจะไปยังไงไง
ครับๆ
แล้วก็กลัวพวกโจรอะไรเงี้ยพี่มันเปี่ยวมันเป็นน้ำอะไรเงี้ย
เออๆนึกภาพออกมันต้องเปี่ยวมากอะ
สักพักหนึ่ง เริ่มง่วงเริ่มง่วงมากมันดึกหนูจำเวลาไม่ได้แต่รู้ว่ามันดึกมากแล้วอะ
อืม อืม ครับ
ก็เลยแบบหันไปทางกระจกคือหนูนั่งหนูไม่ได้ขับหนูนั่งฝั่ง
อืม ครับ
ตรงข้ามข้างๆคนขับอะ
อืม
เพื่อนหนูจะขับเพื่อนหนูเป็นกระเทยจะขับ
อืม
หนูก็มามองกระจกด้านที่หนูนอนคือคนเราเวลาจะนอนก็คงไม่หันทางเพื่อนถูกไหมพี่ป๋องแล้วก็หันทางกระจกอะไรเงี้ย
อืมๆ ถูก
ก็นอนกำลังจะเคลิ้มๆหลับเจอผู้หญิงใส่ชุดดำ
ๆครับ หือ
จูงเด็กมา
อุ๊ยขนลุก
อุ้ยตอนแรกหนูไม่ได้คิดเลยเลยนะ
อืม
ไม่คิดเลยเลยก็เดินไปแล้วก็ดีใจเฮ้ยแกมีคนเดินมา
อื ม อืมๆ
ถามก็เลยสิว่าวัดอยู่ไหน
อืมอืม
แต่บังเอิญว่าผู้หญิงคนนั้นก็เดินก้มหน้าพี่ป๋อง
ครับ
เดินก้มหน้าใจแล้วก็คิดเฮ้ย เขาใส่ชุดดำด้วยว่ะญาติตายหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
เออๆ เออ
ก็ไม่กล้าถามพี่เพราะว่ากลัวแบบว่าเออเขากำลังเสียใจอยู่เราไปถามทางมันน่าเกลียดไง
เออ เออ ครับ
ก็เออเออให้เขาผ่านไปเดี๋ยวรอคนอื่นแล้วกันแต่ใจมันชื้นว่าเออใส่ชุดดำแปลว่าข้างหน้าต้องมีวัด
เออ อืม ครับอืมๆๆ
อย่างน้อยข้างหน้าต้องมีวัดเราคิดทางที่ดีพี่ตอนนั้นผีเผลอ
เออต้องมีวัดต้องมีคน
ใช่ต้องมีคนเพราะมีมาแล้วอะมันเดินมาแล้ว
อืม อืมๆ ครับ
ก็ขับไปอีกไม่นานพี่ประมาณ15
เออ
นาทีเกือบเกือบ20 นาที
อา
ไอ้เพื่อน3คนเนี่ย
อ๋อ
นั่งอยู่ข้างหลัง3คนเนี่ย มันก็กรีดขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุเลยกรีดแบบอ้ากรีดขึ้นมาแล้วก็พูดว่า
อ๋อ
มึง ถ้ามึงเจออะไรข้างหน้าตัดหน้าหรืออะไรให้ชนไปเลยนะ
อืม อุ้ย
เพื่อนหนูคนนึงพูดอย่างงี้ให้ชนไปเลย
เออ เออเออเออ
มึงไม่ต้องกลัวอะไรงั้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกูรับผิดชอบเอง
อืม อืม
พอพูดจบคำพี่ป๋อง
ครับ
มันหลับกันเลย3คนหลับเลยพี่หลับแบบไม่สนใจอะไรอีกเลยคนขับกับหนูก็ใจเสียดีว่าเฮ้ยมาด้วยกันคุยกันก่อนสิเว้ยอย่าเพิ่งหลับ
อืม ครับ เออเออ เออ
ตอนนั้นคือแบบโอ้ยหนูจะร้องไห้เลยอะคือแบบมันรู้สึกมันกลัวพี่
อืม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  ครับ
ก็เลยแบบเราหลับบ้างดีกว่าเว้ยจะได้แบบมันยังไงก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยบอกเพื่อนว่าแกเปิดเพลงเปิดอะไรฟังก็ได้ฉันง่วงแล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม อืม
ก็หันทางกระจกหลับอีก
ครับ
เจอผู้หญิงชุดดำอีกพี่
หือ
กับเด็ก
หือ
ตอนนั้นไม่มั่นใจว่าคนเดิมหรือเปล่าเพราะครั้งแรกที่หนูเจอเขาก้มหน้า
อืมอืมอืม ครับ
แต่ครั้งนี้เขาไม่ก้มเขามองตรงแต่ไม่ได้มองทางหนูนะมองตรง
อุ้ย อืมอืม
หนูก็เฮ้ยแปลกๆว่ะแต่ไม่กล้าบอกคนขับเพราะเดี๋ยวเพื่อนตกใจพี่คนขับต้องใช้สมาธิ
อืม อือฮึ
ก็ยังแบบ ไม่เอะใจอะไร
ครับ
ก็เคิมๆจะหลับอีกคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วล่ะเราคิดทางที่ดีว่าคงไม่มีอะไรหรอกผีเผลอมีที่ไหนคิดอย่างนี้
อืมอืม อืม ครับ
พอประมาณ5 นาทีพี่
อืม
2คนมาอีกผู้หญิงกับเด็กมาอีก
หือ เฮ้ย
แต่คราวนี้เขาหันมามองหนู
อุ้ยอืม
แล้วพี่เข้าใจว่าถนนมันแคบมาก
อืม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 
หนูกล้าพูดเลยว่าหน้าเขากับหน้าหนูที่มีกระจกขั้นเนี่ยห่างกันเนี่ยไม่เกิน2ไม้บรรทัดพี่
ครับ อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแวรี่เห็นหน้าเขาเต็มเต็มเลยใช่ป่ะ
โอ้โหพี่มันแคบมากกับพี่ถนนนี่คือแบบแคบมากคือรถผ่านคันเดียวพออย่าให้มีอะไรอีกมันใกล้กันมากจนหนูเห็นชัดที่สุด
อืมอืม ครับ เออเออ ครับ
ชัดมาก
เหมือนกับหน้าเรากับหน้าเขาจะชนกันอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ๆใช่ แล้วพี่นึกออกว่าเขาจ้องหน้าหนูน่ะ
เออ ครับอุ้ย
จ้องจ้องตลอดแล้วคือหนูด้วยความที่ว่าหนูก็แบบ
อืม
อึ้งอ่ะหนูก็มองเขาจนแบบลิบตาไปเลยนะ
ครับ อืม
เขาไม่ขยับเขายืนอยู่เฉยๆแล้วจ้องแล้วเหมือนรถหนูผ่านคือรถหนูผ่านแต่เขายืนเฉยอ่ะ
อืมอืม ครับ
เท่านั้นแหละพี่หนูแบบ
เออ
ทำยังไงดีวะตอนนั้นคือหนูคิดว่าถ้าหนูกรี๊ดเพื่อนต้องตกใจคือเพื่อนขับรถคนเดียวไงหนูก็แบบ
อืม ครับ
ใจเย็นไว้จะหลับ
อืม
ก็เลยแบบทำเป็นเงียบไปแต่ใจหนูไม่หลับหรอกนะหลับตา
อืมอืมอืม
เพื่อนหนูมันก็ไอ้เพื่อนขับรถเนี่ยมันไม่พูดอะไรตั้งแต่ต้นแล้วพี่
อืม ครับ
จนหนูหลับไปจริงๆแหละ
เออ
มารู้สึกตัวอีกที เห็นพระ
หืม
เป็นพระสงฆ์ยืนอยู่หน้ารถ
อืม อืมอืมอืม
แล้วเขาก็กวักมือเรียกว่าขับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ครับ เออเออ
พอจอดรถได้พระท่านให้เข้าโบสถ์เลยพี่
ครับ เหรอ
ไปกัน5คนเข้าโบสถ์
อืม
พอเข้าโบสถ์เสร็จพระก็บอกว่าเนี่ย
ครับ
เวลาเนี้ยนะส่วนมากเนี่ยถ้าหากรถคันไหนที่มาทางเนี้ย
อืม ครับ
ช่วงเวลาเนี้ยอาตมาเนี่ยจะต้องไปเก็บศพแล้ว
เฮ้ย
เขาพูดอย่างนี้ท่านพูดอย่างนี้เลยนะ
ทำไมอ่ะแวรี่
ท่านบอกว่ารถที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีคันไหนรอดเลย
อืม เฮ้ย
ไม่มีคันไหนสักคันเดียวเลยที่รอด
ครับ
ถ้าไอ้ตาคนนั้นนะคะไอ้ลุงที่หนูเจอตรงร้านขายของชำเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยปั่นจักรยานมาบอกพระ
อืมอืมอืม ครับ อืม
ว่าเห็นรถเนี่ยคันหนึ่งมา
ครับ
แล้วก็บอกพระว่าให้เตรียมเลยถ้ายืนรอเนี่ยท่านบอกว่าท่านจะยืนรอแค่ไม่กี่ชั่วโมง
อืม อืม
คือท่านจะยืนรอแค่ไม่กี่ชั่วโมงคือถ้าไม่มาเนี่ยท่านจะเกณฑ์ชาวบ้านไปรับพวกหนูแล้วล่ะ
ครับ อุ้ย โอ้
ท่านบอกแบบนี้
โอ
พอเข้าโบสถ์เสร็จ
้
ท่านก็ถามเลยว่าเจออะไรมาบ้าง
อือฮึ
หนูก็รีบเล่าเลยหนูคิดว่าเรื่องหนูนี่คงสุดยอดแล้วพี่คงน่ากลัวละ
ครับครับเออเออ
แต่เพื่อน3คนเนี่ยมันบอกว่า
อืม
มันกำลังคุยกันเมากันอยู่เนี่ยบังเอิญว่าตามไปมองกระจกที่เขามองด้านหลังอะพี่
อืม ครับ
เจอเด็ก3คน
ฮะ
กระโดดเกาะกระจกข้างหลังเลยอะแล้วเอาหน้าติดแล้วเลือดเต็มหน้าเลยพี่ 3คนแล้วมันก็กรี๊ดดิมันตกใจอะ
อุ้ย อือหือ อืม อืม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 
แล้วมันก็เลยแบบไม่รู้ทำยังไงมันก็หลับ
อืม
ส่วนไอ้คนขับเนี่ยพี่เขาบอกเลยว่าในระยะเวลาที่มันขับไปเนี่ยมันไม่รู้สึกตัวเลย
ครับ เออ เหรอ
บอกมันช็อกไปตั้งแต่มันบอกว่ามันเจอมันขับไปเนี่ยระหว่างที่มันขับเนี่ย
เออ ครับ
มันเจอคนแก่
อืม
กระโดดมาหน้ารถเลยพี่
โอ้โห
คนแก่กระโดดมาหน้ารถแล้วเกาะรถเอาไว้อะแล้วเหมือนกับจ้องหน้าคนขับอะ
ครับ อืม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 
ในช่วงที่หนูหลับไปแล้วเนี่ยเพื่อนบอกว่าตรงนั้นเนี่ยมันช็อก
ครับ
แล้วมันไม่รู้สึกเลยหนูก็ไม่รู้ว่าหนูขับมาถึงวัดได้ไงทั้งที่ว่าทางที่มันไปเนี่ยมีโค้งมีอะไรเงี้ยพี่
โอ้โห เออเออ
คือถ้าหลับไปมันต้องตกน้ำตายอ่ะมันไม่น่ารอด
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
แต่พาเขาบอกว่าเขาบอกเดี๋ยวว่าจำไว้นะว่ารถคันนี้
อืม
โยมห้ามขาย
ครับ
เขาบอกว่าทะเบียนดีมากรถหนูทะเบียน1445พี่
อืม ครับ
เขาบอกรถดีมากทะเบียนดีมาก
อืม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 
ไม่ให้ขายไม่ว่าอะไรก็ไม่ให้ขาย
ครับ
แล้วท่านก็บอกว่า หลังจากวันนี้ไปเนี่ย
อืม
ผีจะตามเราคือจะต้องตามจะตามเราเป็นเวลา3วันเพราะทางที่หนูไปเนี่ยเป็นทางผีผ่านเป็นทางที่
ครับ อ้าว อ้าว อืม เหรอฮะ
สำหรับคนกำลังจะตกนรกก็ต้องไป
อืม ครับ จริงเหรอ
ต้องผ่าน ไม่มีผีที่ทำความดีจะเป็นสัมภเวสีที่กำลังจะตกนรกอะ
ครับ แล้วทำไมต้องเป็นเส้นนี้อะแวรี่
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันพี่เพราะว่า
ท่านก็ไม่ได้บอกใช่ไหม
เขาไม่ได้บอกเขาบอกแค่ว่า
อืม
ใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนแล้วผ่านทางเนี้ยผีจะพยายามเกาะเราเพื่อที่จะมาสู่โลกที่เป็นปัจจุบันของเราเนี่ย
ครับ อืม อืมอืมอืม
ท่านพูดอย่างนั้น พี่พอกลับกรุงเทพไปหนูเจอจริงๆนะ
อืม ครับ เหรอ
หนูเจอผู้หญิงเนี่ยคนเดิมเนี่ย
อืม
มาขออยู่กับหนูด้วยแต่เขาแบบเขาพูดไม่ดีอ่ะ
ครับ
เขามาขอแล้วหนูก็ด่าด่าด่าเขาไป
อืมอืมอืม
คือมันมีคำหนึ่งที่บอกว่าถ้าเราแบบสวดมนต์แล้วเขาไม่ไปให้แช่ง
อืมครับ อืม
แล้วเขาจะไปแล้วเราเหมือนกับเราพูดว่าถ้าไม่ไปเราจะแช่งนะอะไรเงี้ยเขาถึงไป
อืม ครับ เหรอ
ใช่แล้วเพื่อน3คนเจอหมดเลยนะพี่แต่ไอคนขับเนี่ยน่ากลัวมากคนขับมันไม่ได้ฝันมันเจอจริงๆเลยมันบอกว่า
อ่าอ่าอ่า ครับ
ถ้าครั้งไหนมันใส่คอนแทคเลนส์
อืม
มันจะเจอคุณลุงคนนี้ตลอดเวลาไม่ว่าจะนอน
ครับ เหรอ
จะเปิดไฟจะที่ไหนเจอตลอดเวลาแต่ถ้ามันถอดคอนแทคเลนส์มันจะไม่เจอ
โอ้โห อ๋ อ ครับครับครับ
เพื่อนหนูนะพี่ตอนนี้ไปทำเลสิกแล้วอะ
อืม
ไม่กล้าใส่เลย
อ่าฮะ
แล้วพี่เชื่อไหมว่าหนูกลับไปที่ตอนเช้าหลังจากที่หนูย้อนนิดนึง
ครับ
ตอนเช้าหลังจากที่หนูตื่นจากวัดแล้วเนี่ยนะพี่
อืมอืม
หนูไปถามภิกษุในวัดนั้นว่าพระรูปนี้อยู่ไหนเดี๋ยวจะถวายสังฆทาน
ครับ เออ อ่าอ่า
พระไม่อยู่พี่เขาบอกว่าไม่มีพระรูปนี้
อ้าว ครับ
พระในวัดเนี้ยวัดที่หนูไปเนี่ยมีอยู่แค่7รูป
อืม ครับ
แล้วรู้กันหมดว่ารูปไหนเป็นรูปไหนจำได้หมด
อืม อืม
แต่พระรูปที่หนูเจอเนี่ยจะมีปานอยู่ตรงแก้ม
ครับ ไม่มี
ไม่มี
โอ้โฮ
เขาบอกเจ้าอาวาสเนี่ยมีรูปเดียวแล้วเจ้าอาวาสเนี่ยรู้หมดว่าพระรูปนี้เป็นยังไงบ้างแต่รูปนี้ไม่มี
อืม ครับครับ อืม
และไอ้ร้านขายของชำก็ไม่มี
อ้าว
พี่เชื่อไหมหนูเจอกี่คนเนี่ย <laughs> หนูเจอกี่
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โฮเดี๋ยวก่อนนะตั้งแต่คุณลุงที่บอกทาง่ร้านขายของชำจนไปเจอวิญญาณเยอะแยะมากมายระหว่างทางแล้วก็ไปปิดท้ายที่วิญญาณของพระเหรอ
ผีเนี่ย ใช เจอมาก ใช่แต่ว่าพี่เชื่อไหมว่าหนูเนี่ยมีพระอยู่ในรถ
อืม ครับ อืม
แล้วหนูไม่มั่นใจว่าใช่พระรูปนี้หรือเปล่า
อืม ครับ
แต่หนูเพิ่งได้มาใหม่ๆเลยนะแต่หนูไม่มั่นใจจริงๆใช่
เหรอ เออๆๆๆเออฟังแล้วก็ตื่นเต้นฟังแล้วขนลุกเหมือนกันแวรี่แวรี่พี่ป๋องถามนิดนึงนะครับเอาในส่วนของหน้าตาของผู้หญิงคนนั้นก่อนนะครับที่บอกว่าเห็นเห็นเห็นเต็มเต็มเนี่ยหน้าตาลักษณะของเขาเป็นยังไงครับ
อุ้ยพูดแล้วขนลุกกับพี่ป๋องนะกลัวมาก ใช่ อืม ค่ะ โอ๊ยตายแล้วหนูติดตามมากเลยอะหน้าเขาจะเขาเป็นผู้หญิงร่างผอม
อืม อืม ครับ
ผอมมาก
อืม
ผิวก็จะคล้ำคือดึกอะผิวเขาน่าจะคล้ำ
ครับ อืม
ตาเขาโต
อือฮึ
โตมากพี่แล้วก็คิ้วเข้มๆ
อืม
จมูกจะโด่งๆแต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดเลยนะพี่
ครับ อืม
คือผู้หญิงคนนี้จะเหมือนมี
ครับ
แผลอยู่ตรงหน้าผาก
อืมอืม
มีแผลเหมือนกับมีรอยอะไรสักอย่างตรงหน้าผากเป็นแดงๆแต่ไม่ได้ติดพลาสเตอร์ไม่ได้ติดอะไร
อืมอืม ครับ อาอา
ที่เห็นชัดพี่
อะฮะนะครับต้องบอกว่าคนขับนี่ใจเขาสุดยอดเลยนะคือคนอื่นที่นั่งหลังมาเนี่ยยังพอหลับได้ตัวแวรี่เองก็ยังพอหลับได้แต่คนขับอะซึ่งเราต้องฝากทั้งหมดไว้ที่เขานึกออกเปล่าเกิดถ้าเขาแบบว่าสติหลุดเสียสติหรือว่าเขาไม่สามารถจะควบคุมอะไรได้เนี่ยมันต้องเกิดอุบัติเหตุแน่ๆไง
โอ้ย ใช่แต่คน <laughs> หนูสงสารมาก ใช่ ใช่พี่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูมาถึงวันนั้นยังไงถือว่าแบบโอ้เป็นมันเรียกว่าไงเป็นบุญของหนูจริงๆอ่ะ
เออ ครับ อืม ครับ มันอาจจะเป็นทุกอย่างประกอบกันแหละแวรี่นะครับมันอาจจะยังไม่ถึงที่นะครับยังไม่ถึงคราวที่เราจะไปแล้วก็ดวง 5คน3-4คนที่อยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกื้อมันอาจจะช่วยหนุนกันอะไรแบบนี้เป็นไปได้ครับคราวนี้พี่ปองถามนิดนึงแวรี่สมมุติถ้าเกิดพี่อยากจะให้แวรี่พาพวกพี่ไปบ้าง
ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ
จำได้ปะ
จำได้ไหมเหรอ
อืม
จำได้นะพี่แต่คือแบบให้หนูไปหนูไม่ไปแล้วอะแต่ถ้าให้หนูบอกว่าทางไปทางไหนเนี่ยคือ
จำได้ อืมอืม ครับ
หนูว่าจำเป็นคนที่จำทางไม่ค่อยได้แต่ว่าถ้าถามว่าคลับคลายคลับคาคือให้หนูไปด้วยเนี่ยหนูน่าจะคำทางไปได้แต่ให้บอกให้เป็นเขียนแผนที่เนี่ยจำไม่ได้พี่ว่ามันเป็นทางลัดมันไม่ได้ไปทางแบบ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืมอืม
ลาดบุรีไปเลยเป็นทางแบบเป็นตอกเป็นซอยอะไรอย่างนี้
ครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดพี่จะชวนแวรี่ไปด้วย
อืม
นั่งรถไปด้วยกันกับทีมงานพี่นี่แหละแล้วก็ค่อยๆคลำทางไปพยายามนึกดูว่าเอ๊ะเส้นทางไหนที่เราไปมันผ่านอะไรยังไงมีจุดไหนเป็นจุดสังเกตอะไรเงี้ยลองดู
ได้ ได้ ได้
ลองมุ่งหน้าไปที่วัดนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ได
เออ้จำชื่อวัดได้ไหมครับ
จำชื่อวัด
อืม
เป็นวัดที่ไม่มีชื่อเป็นวัดป่านะคะพี่เพราะว่าเป็นวัดที่แบบเขาไม่มีวัดเขาเรียกว่าอะไรเป็นศาลาอย่างเดียวเลยนะเป็นวัดที่น่าไปทำบุญมาก
เหรอฮะ เออ ครับ อืมอืมอืม ครับเออ
ค่ะ
ถ้างั้นเราอาจจะไปทำบุญด้วยกันไง
ใช
เอ่อเอาถ้างั้นลองดูแวรี่เป็นว่าเดี๋ยวพี่ป๋องเก็บไว้เป็นข้อมูลก่อนแล้วถ้าเกิดยังไงเนี่ยนะครับเรามีเบอร์กันแล้วแล้วเราก็จัดรายการอยู่
ได้ได้
ในส่วนเดียวกันด้วย
คลื่นเดียวกันใช่ใช่อยู่ในส่วนเดียวกันอือฮึ
นะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวยังไงพี่ป๋องลองติดต่อแวรี่อีกทีแล้วก็ถ้าวันไหนแวรี่ไม่ติดธุระอะไรลองไปกันอีกรอบไหม
ค่ะ ได้ได้ได้เลยก็ลองโทรมานะ
นะครับ ได้ครับผม
ค่ะขอบคุณมากๆพี่ปอง
เอาละแวรี่ขอบคุณมากและไงพี่ป๋องจะคอยติดตามฟังรายการนะจัดอยู่ที่ลูกทุ่งอินเตอร์นะครับ
ค่ะสวัสดี 94.5ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าฮะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะครับนั่นก็เป็นน้องที่น่ารักอีกคนหนึ่งว่าฟังมาพร้อมกับเรื่องที่ตื่นเต้นฟังแล้วก็ขนลุกนะครับเรื่องของทางผีผ่าน
เดอะช็อคย้อนยุค